ครับ สวัสดีเนาะครับผมพบกับช่อง บ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวต้องบอกว่าเกี่ยวข้องกับอีหล่าน้อยเราน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้องเอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วเนาะครับผมเนาะ อาจจะมีเสียงรบกวนในเด้อพี่น้องตอนนี้ฝนตกแฮงเลยทางบ้านบ่าวอีสานเนาะครับผม อันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยในเสียงรบกวน ซึ่งกรณีนี้นะครับผมเนาะที่บ่าวอีสานจะนำมาพูดในวันนี้อ่าเรื่องราวที่บ่าวอีสานจะนำมาเว้าในมื้อนี้ สืบเนื่องจากนะครับผมเนาะอ่า ก็เห็นหลายมื้อแล้วล่ะพี่น้องที่ อ่ามีหลายคนออกมาโพสต์มีหลายคนออกมาเว้าถึงเนาะพี่น้องในกรณีที่ อ่าอีหลาน้อยเฮานะครับผมเนาะไปเป็นกรรมการในรายการ อ่าหมอลำไอดอลซึ่งต้องบอกว่าในสัปดาห์แรก ก็มีการคัดคนออกมีการคัดสมาชิกออกสองท่านเนาะครับผม ซึ่งทางกรรมการพี่น้องไม่รู้ตัวเลย เพราะว่าเป็นกติกาของ ทางรายการอ่าอันนี้อาจจะไม่ได้เตรียมตัวเลยเนาะครับผมว่าทางกรรมการ ก็ปรากฏว่านะครับผมเนาะทีมสีแดงก็คัดออกสองคนตามที่พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะพี่น้องหนึ่งในนั้นก็คือ น้องเพชร หลังจากจบเทปนั้นเนาะครับผมเนาะทาง น้องเพชรเองก็ได้ออกมาโพสต์ขอบคุณ โพสต์เหตุผล อ่าเรื่องเล่าที่ ลาออกจากหน้าที่การงานเพื่อเดินตามฝัน ซึ่งผมก็เอาบาง ข้อความนะครับผมเนาะของน้องเพชรมาอ่านสู่พี่น้องฟังกันแล้วกัน โดยส่วนตัวน้องเพชรเต็มที่กับทุกโอกาสที่ได้รับ ดังที่ทุกท่านได้เห็นผลงานของน้องเพชรในโอกาสต่างๆ แม้ว่าครั้งนี้จะเป็นโอกาสที่น้องเพชรยอมสละหน้าที่เพื่อทำตามความฝันแต่น้องเพชรก็ยังยืนยึดมั่น ในอุดมการณ์และจรรยาบรรณวิชาชีพครู และทำตามความฝันตนเองต่อไป ประสบการณ์ในครั้งนี้มีค่ากับชีวิตน้องเพชรมาก น้องเพชร จะ นำไปพัฒนาตนเอง เพื่อให้เพชรเป็นเพชรเม็ดงามที่ผ่านการเจียระไนอย่างมีคุณภาพ กราบขอบพระคุณ หนุ่มโจยมนีนามวงศาสาวน้อยเพชรเพชรบ้านแพง เฮียหน่อย อุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพง ที่ได้ให้โอกาสน้องเพชรผ่านเข้ารอบคัดเลือกรายการหมอลำ ไอดอลสอง ซึ่งเป็นประสบการณ์ชีวิตที่มีคุณค่ากับน้องเพชรโดยไม่สามารถประเมินค่าได้หมอลำไอดอลนะครับผมเนาะ ซึ่งโพสต์นี่ละพี่น้องกะมีบางคนนะครับผมเนาะเขามาคอมเมนต์ ทำไมต้องเอาเด็กสิบแปดมาเป็นกรรมการ ไม่เห็นด้วยที่เอาเด็กสิบแปดมาเป็น คนตัดสิน อ่าทำไมต้องคัดออกเร็วขนาดนี้นะครับผมเนาะประเด็นการคัดออกบ่าวอีสานก็เว้าออกไปแล้วนะครับผมเนาะว่า เป็นกฎของทางรายการไม่ได้เกี่ยวกับกรรมการนะครับผมเนาะอ่ากรรมการก็ไม่ได้รู้ตัวเหมือนกันว่า ในเทปแรกจะมีการคัดออกเลย ส่วนประเด็นที่สองที่มีคำถามว่าทำไมต้องเอาเด็กสิบแปดมาเป็นกรรมการตัดสิน บอกได้เลยนะครับผมเนาะ น้องเป็นกรรมการมานี่เป็นซีซั่นที่สองแล้ว ซีซั่นแรกได้แชมป์ด้วย อย่าเอาอายุมาเป็นเครื่องวัดนะครับผมเนาะเด็กน้อยอายุสิบเจ็ด สิบแปดอาจจะมีวุฒิภาวะ อาจจะมีการตัดสินใจ ได้ดีกว่าคนอายุ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ก็ได้นะครับผมเนาะตรงนี้ ไม่น่าหยิบมาเป็นประเด็นเนาะแล้วก็ต้องบอกว่าล่ามไปฮอดน้องเชอรี่นำเนาะอ่าเกี่ยวกับประเด็นเรื่องนี้ ซึ่งทางน้องเพชรเองก็บ่ได้นิ่งนอนใจนะครับผมเนาะต้องออกมาโพสต์ชี้แจงอีกครั้งพี่น้อง ซึ่งน้องเพชรโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก เพจนะครับผมเนาะว่า ขออนุญาตชี้แจงประเด็นการตัดสินของคณะกรรมการ รายการหมอลำไอดอลสอง ซึ่งหลังจากที่ น้องเพชรได้มีการชี้แจงประเด็นดังกล่าวไปในครั้งที่แล้ว พบว่ามีผู้ที่ให้กำลังใจและผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับผลการตัดสินของคณะกรรมการ สำหรับน้องเพชรแล้วการตัดสินของคณะกรรมการถือเป็นที่สิ้นสุด และตัวน้องเพชรเองก็เคารพ การตัดสินใจของท่านคณะกรรมการโดยไม่มีข้อกังขาใดๆ น้องเพชรขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่คอยให้กำลังใจ และอยู่เคียงข้างน้องเพชรในทุกช่วงเวลาชีวิต และเมื่อหน้าต่างบานหนึ่ง ปิดลงย่อมมีหน้าต่างอีกบานหนึ่งเปิดขึ้น ด้วยแสงสว่างเสมอเมื่อเพชรเชื่อว่า เราทุกคนต่างต้องพบเจอ กับความผิดหวังและสมหวังเป็นธรรมดา ดังนั้นน้องเพชรจึงพยายามพัฒนาตัวเอง อยู่ตลอดโดย มีทุกท่านที่คอยให้กำลังใจน้องเพชรเป็นแรงผลักดัน ในการพัฒนาของตนเอง เพื่อให้เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จ และน้องเพชรเชื่อว่าความสำเร็จของแต่ละคนมีช่วงเวลาที่แตกต่างกัน เพราะอุปสรรคและความผิดหวังคือจุดเริ่มต้นแห่งความสำเร็จและวันหนึ่งที่เราประสบความสำเร็จแล้ว เราในอนาคตจะขอบคุณ เราในวันนี้ กราบขอบ กราบขอโทษ น้องอุ๋งอิ๋ง น้องเชอรี่ บอสโจ ด้วยครับที่ทำให้เกิดดราม่า จากใจขอบคุณนะครับผมเนาะเพชรวรพจน์ จันทยานะครับผมเนาะแล้วก็ขอบคุณทางอ่าบอสโจแล้วก็อีหลาน้อยเฮา ซึ่งน้องเพชรก็บ่ได้นิ่งนอนใจพี่น้องถึงประเด็นที่มีการเว้าถึงอีหลาน้อยเฮาเว้าถึงบอสโจนะครับผมเนาะเว้าถึงน้องเชอรี่ จนทำให้เกิดเป็นดราม่าเป็นกระแสดราม่าเล็กๆนะครับผมเนาะในครั้งนี้ ซึ่งก็คือบ่าวอีสานอธิบายไปแล้วนะครับผมเนาะที่มีคอมเมนต์กันเข้ามาทำไมต้องเอาเด็ก สิบแปด มาเป็นกรรมการทำไมต้องเอาเด็กมาเป็นกรรมการทำไมไม่ให้ศิลปินร้องเพลงก่อนค่อยคัดออก ย้ำอีกครั้งน้องอุ๋งอิ๋งอีหลาน้อย เป็นกรรมการซีซั่นสองแล้ว ซีซั่นแรกทีมน้องอุ๋งอิ๋ง ทีมบอสโจ ได้แชมป์หมอลำไอดอลด้วย ส่วนที่ถามว่าทำไมไม่ให้ศิลปินร้องสักหนึ่งเพลงก่อนค่อยคัดออก อันนี้ต้องบอกว่าเป็นกฎของทางรายการที่ได้ตั้งออกมาณขณะนั้น ทางกรรมการไม่ได้รู้เรื่องนี้มาก่อนล่วงหน้า อ่าก็อธิบายไปแล้วเด้อนะครับผมเนาะโปรดทำความเข้าใจด้วยน้องน้องเพชรก็ได้ออกมาอธิบายแล้ว ในส่วนของน้องเพชรเอง พี่น้องมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้สามารถคอมเมนต์ใต้ทางอ่าใต้คลิปบ่าวอีสานได้เนาะครับผมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทางช่องบ่าวอีสานได้เด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ทีมสีแดงนะครับผมเนาะทีมอีหลาน้อยกับบอสโจ ในรายการหมอลำไอดอลสองนะครับผมเนาะคลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม